สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ความสำเร็จหรือชัยชนะที่เรามีวันนี้ อาจจะทำให้เราเผลอลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับใคร พี่น้องครับแต่คนของพระเจ้า คนที่มีหัวใจแบบพระเจ้า จะเป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญา แม้ว่าจะมีอำนาจอยู่ในมือ ดาวิดให้แบบอย่างที่งดงามในเรื่องนี้ แม้ซาอูลจะเป็นผู้ไล่ล่าเขา แต่เมื่อซาอูลวิงวอนขอให้ดาวิดสัญญา ดาวิดก็ให้คำสัญญาครับ พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 24 ข้อ 21 และ 22 ดังนั้นบัดนี้จงปฏิญาณต่อข้าในพระนามของพระยาเวห์ว่าเจ้าจะไม่ตัดพงศ์พันธุ์ของข้าเสียเมื่อข้าตายไป และจะไม่ทำลายชื่อของข้าจากพงศ์พันธุ์บิดาข้า ดาวิดก็ปฏิญาณให้ต่อซาอูล แล้วซาอูลก็เสด็จกลับพระราชวัง และดาวิดกับพวกของท่านก็ขึ้นไปที่กำบังเข้มแข็ง พี่น้องครับ ในยุคโบราณเมื่อกษัตริย์ราชวงศ์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์สิ่งที่เกิดขึ้นคือการกวาดล้างเชื้อสายราชวงศ์เก่า ซาอูลรู้ว่าดาวิดจะเป็นกษัตริย์ ซาอูลกังวลถึงครอบครัวนะครับ จึงขอให้ดาวิดปฏิญาณสัญญาในพระนามของพระเจ้าว่าดาวิดจะไว้ชีวิตครอบครัวของเขา ซึ่งดาวิดก็เต็มใจนะครับ ถ้าเราได้ศึกษากันต่อไปในพระธรรม2 ซามูเอลที่ 9 เราจะพบว่าดาวิดรักษาคำสัญญานี้ พี่น้องครับ บางครั้งคำสัญญาที่เราให้กับใครไป อาจจะดูเล็กน้อยในสายตาของคนอื่น แต่สำหรับพระเจ้า คนที่ซื่อสัตย์ต่อคำพูด คือคนที่พระเจ้าโปรดปรานนะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่ 20 ข้อ 7 คนชอบธรรมดำเนินในความซื่อสัตย์ของตน ลูกหลานของเขาที่เกิดตามมาก็เป็นสุข ในโลกที่ลดคุณค่าของคำพูดลงง่ายๆ แต่คนของพระเจ้าต้องเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น ต้องพยายามให้ถึงที่สุดที่จะรักษาคำพูด เพราะพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์เฝ้ามองอยู่ ไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตามนะครับ ขอให้คำพูดของเราจะเป็นที่น่าเชื่อถือได้ เพื่อพระเจ้าจะได้รับเกียรติสูงสุดจากเรานะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงชอบธรรม พระองค์ทรงซื่อสัตย์ และพระองค์สร้างบุคลิกนี้ใหม่ในชีวิตของเราแล้ว เมื่อเราเป็นลูกของพระองค์ ขอพระเจ้านำชีวิตของเราที่จะก้าวเข้าสู่ความโปรดปรานด้วยการเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราจะซื่อสัตย์ต่อถ้อยคำของเรา เมื่อเราให้คำสัญญาและปฏิญาณอะไรไป เราจะรักษามันเพื่อจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อทำให้โลกรู้ว่าเราเป็นลูกของพระองค์ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดจากชีวิตของเราด้วยพระเจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ